หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน
โอเคครับทุกคน และตอนนี้เรากำลังจะไปห้องพักเบอร์หกครับ เป็นห้องพักที่สองนะครับที่เกาะมัลดีฟ ห้องพักเบอร์หกนี่จะเป็นห้องพักริมชายหาด มีหาดทรายสีสวย และที่สำคัญมีสระน้ำใหญ่มาก นี่อันนี้คือทางเดินใต้ต้นไม้ อ้าวบิ๊กไบค์อยู่นี่เหรอ เราก็มาด้วยกันใช่ไหม เราพกกระเป๋าโอ้โหไบค์เหนื่อยเลย เหมือนเราเดินทางไกลเลยใช่ไหมเบอร์หกอยู่ไหนไบค์เข้าไปเลยครับ เบอร์หกอยู่ไหนมีใครหาเจอมั่ง น่าจะเป็นหลังนี้นะ ใช่ปะใช่เลขหกปะใช่หลังนี้แหละแม่ เตรียมคีย์การ์ดไว้เลย เข้าไปเลยครับไบร์ทบิง ดันประตูเข้าไปเลย ว้าว เห็นทะเลจริงๆด้วย มีสระว่ายน้ำใหญ่กว่าเดิมอีกอะเขามีห่วงยางให้บิงด้วย เขารู้ว่าน้องบิงเป็นเด็กไงอุ้ยทุกคนฝั่งนี้ลมไม่แรงด้วยเนาะ ฝั่งนี้ลมไม่แรงเนี่ยเรามาอยู่ตรงนี้ลมไม่แรง ใช่เราอยากเล่นน้ำอุ้ย ดูทะเลสิ สีสวยมาก เดี๋ยวพ่อแบงค์จะไปดูห้องพักสักแป๊บหนึ่งมา เดี๋ยวเราดูห้องพักเสร็จเราจะเล่นน้ำกันไปหยิบคีย์การ์ดไป เอาละครับ เราจะเข้าข้างในแล้วนะครับ ว้าว มีกระเป๋าของเรามาอยู่นี่แล้วอะโอ้บายห้องนี้เป็นห้องสองชั้น มีชั้นบน มีชั้นล่าง มีชั้นหน้า แล้วก็มีชั้นหลัง มีพร้อมพร้อม อุ้ยบายเกิดอะไรขึ้น อ๋อ หมวกมันติดพ่อออกให้ หมวกมันติด หมวกมันติดไปะพ่อแบงค์รู้มาว่าข้างหลังอ่ะเขามีห้องน้ำแบบ open door ด้วย อ๋อ ที่วาดรูปเหรอ หนูชอบเหรอ นี่โซนนี้โซนโซฟา แล้วเราก็มองเห็นวิวด้วยนะน่ะ ถ้าเรามองทะลุกระจกไปเราเห็นวิวทะเล ว่าไงครับบิง บิงโทรหาใคร นี่นี่นี่เราเข้ามาดูห้องพักกัน บิงไบร์ทมาดูห้องพักนี่ นี่ คืนนี้ให้น้องบิงน้องไบร์ทนอนตรงนี้ ดีไหม บิงไบร์ทลองขึ้นสิ นอนตรงนี้ดีไหม บิงไบร์ทนอนนี่ พ่อแบงค์นอนข้างบน เพราะมันมีสองชั้นไง
ได้เลยได้เลย
บิงนอนกับปากกระเบนไปเลย แล้วตอนกลางคืนน่ะ เด็กๆออกมาเล่นตรงนี้ได้ นี่ เขามีสวนหลังบ้านด้วย
ถ้าเรา
มีต้นไม้หลังบ้าน
แทมโบลีนมาไว้อะแทมโบลีนอยู่ในกระเป๋าเดินทางอะเราเราเอามาตั้งได้เลยนะ
ใช่ ไหนแทมโปลีนทำไง เด้ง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 แทมโปลีนคือที่กระโดดเด้งใช่ไหม
พ่อพ่อดูนะ
บิงบิง
มันสูงมากเลย
บิงบิงไปดูห้องนอนพ่อแบงค์กันไป ห้องนอนพ่อแบงค์กับแม่กิฟนะครับ จะอยู่ข้างบน นี่เรามองเห็นตรงนี้ได้เลยนะ เรามองตรงนี้ก็จะเห็นห้องนอนเราแล้ว มีทีวี มีโซฟา เอ๊ะ อันนี้ห้องนอนหรือห้องน้ำอ่ะ
นะ
เหรอ
ใช่
ห้องน้ำเด็กๆ เดี๋ยวก่อนนะ ระหว่างทางเข้าห้องน้ำเขาจะมีตู้ นี่
พ่อไม่ได้อาบ
ตู้เย็นชากาแฟ
พ่อ
ว่าไง
ไม่ได้อาบอ่างส กุชชี่เลย
อ้าวเราลืมลงอ่างสกุชชี่เลยไม่เป็นไร
ที่บ้านเรามีอ่ะ
นี่ครับนี่คือทางเดินไปห้องน้ำ ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ย อ้าวที่นี่ก็มีอ่างจากุชี่
ข้างนอกเลย
ใช่ เดี๋ยวก่อนนะอ่างจากุชี่เป็นแบบ outdoor เลยอะน้องบิง
เขาปิดไว้ให้ด้วยอ่ะ
ดูซิมีรูรูไหมมีรูรูไหม โอ้ นี่เป็นอ่างธรรมดาแต่ก็เล่นได้เป็นอ่างธรรมดาเดี๋ยวเรา
แต่มันจะเลอะเทอะหน่อย
ใช่เขาปิดไว้เพราะว่าข้างบนเนี้ยเป็นต้นไม้เป็นแบบ outdoor ถ้าเรามาเล่นตรงเนี้ย ปิดไว้เดี๋ยวเราก็เปิดได้ นี่ดีมากเลยอ่ะห้องนี้ก็ดีเหมือนกันบิงพาขึ้นข้างบนหน่อย
ได้
ขึ้นข้างบนเสร็จแล้วเดี๋ยวพ่อให้ไปเล่นน้ำเปลี่ยนชุดเลย ไปครับเด็กๆขึ้นไปแล้วครับ
ทำไมบ้านที่มันท้องเลยอ่ะ
ใช่มีสองฝั่งนะนี่สองข้าง เด็กๆขึ้นไปแล้วครับเดี๋ยวพ่อแบงค์ตามขึ้นไป นี่ตรงนี้จะมีเก้าอี้หนึ่งตัว มองไปด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้หลังคาเพดานจะเป็นแบบนี้ว้าวห้องนอนพ่อแบงค์อยู่ข้างบนนี้เย็นมาก เพราะว่าอยู่ใกล้แอร์เลยดูสิ มีพัดลมด้วย น้องไบร์ทครับอันนี้เขาเรียกว่าไฟอ่านหนังสือใช่เวลานอนอ่านหนังสือ มองเห็นลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับมีสองชั้นเลยนะครับห้องนี้เย็นมากเพราะอยู่ใกล้ๆแอร์เลย นอนหลับสบายแน่อันนี้คือสวิตช์พัดลม ดูสินี่ <laughs> มีพัดลมสวยๆด้วย น้องไบร์ทพ่อกับแม่นอนข้างบนนะ หนูหนูกับบิงนอนข้างล่าง
นอนไกลกันมากเลยนะ
ใช่นอนไกลกันไม่เป็นไรงั้นเราเราวับวับเป็นชุดว่ายน้ำกันไหมหนึ่งสองสามปิ้ง ฮ่าทุกคนชุดว่ายน้ำเรามาแล้วงั้นเราไปเล่นน้ำกันเลยครับไป ตอนนี้เราอยู่ชั้นสองเราต้องลงชั้นหนึ่งก่อนลงบันไดค่อยๆเดินค่อยๆเดินที่สระว่ายน้ำกับที่ทะเลเด็กๆเลือกอันไหนครับ แต่ว่า เราไม่มีชูชีพนะเราเอาเรามีห่วงยางไหมที่เนี่ย
พ่อตรงนี้มันตื้นๆนี่นี่ไง
เรามีห่วงยางไหม เอ้า เขาแถมห่วงยางให้เราเล่นด้วย โอ้ขึ้นห่วงยางเลยครับนี่คือบ้านของเรานะครับมีสระว่ายน้ำอยู่หน้า
นี่คือ
หน้าทะเลอันนี้คือห่วงยาง ห่วงยางไอ้นี่
พ่อหนูขอลองดูหน่อยนะว่ามันลึกไหม
นี่มันเป็นห่วงยางนางเงือก ไม่ลึกไม่ลึกบายยืนได้
ยืนได้จริงเหรอ
ใช่ไม่เชื่อลองสิบิงลองสิยืนได้ไหม
จะจมแล้วอ่ะถ้าหนูลงไปอ๋อยืนได้
ยืนได้ไหม
มาเร็วเด็กๆใครอยากขึ้นอะไรบ้างคะ
บิงบิงก็ยืนได้บิงอย่าเพิ่งขึ้น อ๋อทุกคนบิงยังตัวเล็กอยู่
โอ้มันจะลึก
งั้นบิงต้องขึ้นรถคันนี้แล้ว
เด็กๆอยากขึ้น
ไปโรงเรียนเลยไป
แต่พี่ทำมาแล้วลูก มาแล้วจ้า ไปจ้า
บายบายบายน้องไบร์ทว่ายน้ำเป็นแล้วว่าน้องไบร์ทจับปลาดาวขึ้นมาให้หน่อยสิ ปลาดาวมันจมอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าขอใช้
ให้ให้บิงทำดูก่อนบิงลองดูก่อน บิงคว่ำตัวเองแล้วดำลงไปหยิบมา
ได้เหรอ
ได้แล้วหนูก็ว่ายน้ำมาหาพ่อให้บิงก่อนสิบิงเขาเริ่มฝึกว่ายน้ำแล้ว โอเคดำไปหยิบเลย งั้นมาหาพ่อมาหาพ่อ โอเค โอเคเก่งมากแล้ว
ไม่ได้หนูจะขึ้นยากไหม
อ๋องั้นหนูฝึกว่ายน้ำก่อนทีหนึ่งหนูฝึกว่ายน้ำไว้ลงมาหยิบปลาดาวมาให้ได้หนึ่งสองสามไป ไบร์ทหยิบได้ไหม
ได้
ไหนขอดูหน่อยอุ้ยทุกคนน้องไบร์ทหยิบปลาดาวได้ตัวนี้นะครับเป็นปลาดาวของปลอมนะครับถ้าเป็นของจริงอ่ะเขาห้ามจับมันนะเขาให้ปล่อยไว้ในทะเลแต่ถ้าเป็นของปลอมเราจับได้นี่ครับของปลอมของจริงห้ามจับนะครับ มาบิงมาหาพ่อบิงตอนนี้ไกลเลยนะไกลมากเลยนะเนี่ยตรงมือพ่อนี่คือไกลมากหนึ่งสองสาม โอ้ บิง บิงหนูมาได้หนูมาไกลมาก น้องบิงรอดแล้ว น้องบิงหนูไม่ต้องใช้ชูชีพเลยอ่ะไป เออขึ้นอันนี้บิงก็ไปได้
อยากนั่งแบบนี้
ไหนนั่งแบบไหน นั่งตรงนี้เหรอ
ใช่
นั่งแบบเอออันนี้เขาเรียกว่านั่งแบบล่องแพ
ช่วยด้วยอ๋อนั่งได้ ถ้าหนูตกอ่ะ
ตกหนูก็ว่ายน้ำได้ถ้าหนูว่ายไม่ได้หนูก็ยืนได้อีกบิงอยากลองนั่งแบบพี่ไบร์ทเหรอได้ได้เอาขาขึ้นมาเออ เออบิงก็ทำได้ทุกคน เด็กๆเด็กๆคิดว่าพ่อจะนั่งได้ไหมนั่งแบบเด็กๆอ่ะ แต่พ่อจะลองนั่งดูนะพ่อจะลองนั่งนั่งนั่งลงไปในอันนี้ทุกคนครับรถคันนี้ที่เป็นของเล่นเด็กเนี่ยจะรับน้ำหนักผู้ใหญ่ได้ไหมเรามาดูกันเด็กๆพ่อขึ้นแล้วพ่อจะขึ้นแล้วนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย รับได้ทุกคนมารับน้ำหนักพูดได้ ไปโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง บริ้งค์ไบรท์ ด้วยนะบ๊ายบาย